สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนั่นเองค่ะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ หรือว่าดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูภาพรวมนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน และชาวพิจิกที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมนะคะ การงานของชาวพิจิกในเดือนมิถุนายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ The Lover นะคะอัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เดวิลนะคะ และเป็นไพ่10ดาบ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของทำงานหนักงานพัวพัน งานเยอะนะคะ งานพ่วงนะ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ ส่งผลต่อสุขภาพนะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ใครที่ว่างงานและต้องการหางานในเดือนนี้ หมายมองว่างานที่คุณจะได้นะคะ อาจจะเป็นงานที่เขาเรียกว่า อาจจะเป็นงานที่อยู่ไกลบ้าน งานที่ต้องเดินทางนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ถ้าจะไปสมัครงานนะ ในงานที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ งานที่ต้องเดินทาง งานที่ต้องขับรถนะคะ งานเซลล์ งานขายของนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งงานที่ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะกับเขาเรียกว่าความเสียหาย นะคะไม่ว่าจะเป็นการ ช่วยเหลือคนนะคะแพทย์พยาบาล งานที่เขาเรียกว่างานที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าจะบอกว่าเป็นงานสีเทามัน ก็มีความเกี่ยวข้องเพราะมีไพ่เดวิลเข้ามาด้วยนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เนาะค้าขายพวกสังฆภัณฑ์อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนาะงานที่ งานช่างทำโรงศพอะไรประมาณนี้นะคะงานฝีมือ นะคะก็มองว่า มีโอกาสที่ จะ ได้โอกาสจากงานเหล่านี้ที่ไม่พูดเข้ามาที่ไม่พูดให้ฟังนะคะเนาะ ก็สำหรับใครที่ว่างงานก็ลองมองหาช่องทางนะคะงานตามที่ไม่ลองพูด ให้ฟังนะคะก็มีโอกาสได้นะคะตรงนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะไม่ว่าจะรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรบริษัทต่างๆนะคะในเดือนนี้นะคะนอกจากงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ยังมีงานพ่วงเข้ามานะคะเป็นงานที่เขาเรียกว่า กินเวลาคุณพอสมควรเลยในเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นงานที่คุณจะต้องเดินทางมีการเดินทางไปทำงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าไม่ได้นั่งอยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับที่ต้องออกพื้นที่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเนาะแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมีระยะเวลานะคะที่ต่อเนื่องนะคะเป็นโปรเจกต์ที่ต่อเนื่องนะคะไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะแล้วก็กินเวลาชีวิตคุณพอสมควรเหมือนกันนะ หมายถึงว่าอาจจะมีแบบ OT หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะก็จะเขาเรียกว่าต้องแบ่งเวลาให้ดีไปอย่างนั้นจะกระทบต่อสุขภาพของคุณด้วยนะคะ สำหรับนะคะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองนะคะไม่ว่าจะทำออฟไลน์ออนไลน์ธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะในเดือนนี้ค่ะก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะเพราะมีไพ่ Devil ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าโดนโกงอะไรประมาณนี้โดนแบบไม่ซื่อสัตย์นะคะเนาะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะลงทุนเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแบบดูตลาดใหม่เจาะตลาดใหม่ทำผลิตภัณฑ์ใหม่หรืออะไรก็ตามมันรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาของการเขาเรียกว่า ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างรอบคอบนะคะไม่แนะนำให้ทำอะไรรีบร้อนผลีผลามหรือขยับขยายในช่วงนี้นะคะประมาณนี้เนาะส่วนลูกน้องบริวารเนี่ยยัง ยังไว้ใจได้ไม่ 100% นะคะยังต้องมีความระมัดระวังระแวดระวังอยู่เหมือนกันนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินและโชคลาภของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรขอดูการเงินและโชคลาภนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Empress นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่ Temperance นะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะการเงินและโชคลาภของคุณในเดือนนี้สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถามว่ามีไหมไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่โชคที่จะเข้ามาหาคุณนะคะจะเป็นโชคแบบเขาเรียกว่าของขวัญของฝากลาภปากอะไรประมาณนี้หรือจะได้เขาเรียกว่า ของกำนัน ของที่คุณอยากได้มานาน อะไรประมาณนี้คุณก็จะได้นะคะหรืออาจจะได้ทำความรู้จักกับกัลยาณมิตรนะคะเพิ่มเติมใหม่ๆประมาณนี้ก็ได้นะ สำหรับ การเงินนะคะการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกการเงินในเดือนนี้นะคะก็จะมีโอกาสหมดไปกับของขวัญของฝากของกำนันของมันต้องมีเขาเรียกว่าการหมดไปกับการดูแลตัวเองการดูแลคนในครอบครัว นะคะ หรืออาจจะหมดไปกับเขาเรียกว่าของมันต้องมีแฟชั่นสนองนิดตัวเอง หมดไปกับของกินอะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะหมดไปกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรับโฉมปรับลุคตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวพิจิกเนาะแต่ถือว่าไม่ได้ฝืดเคืองแต่อย่างใดนะคะในเดือนนี้นะแต่ก็อยากให้เขาเรียกว่าวางแผนให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกประจำเดือนมิถุนายนนะคะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ คุณน่าจะใช้เวลาไปกับครอบครัวซะส่วนใหญ่การดูแลครอบครัวนะคะบุคลากรในครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะ ไพ่แฮงแมนค่ะ ไพ่4ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่1ดาบชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็1เลยนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพสุขภาพของตัวคุณเองนะคะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะในเดือนนี้ก็อาจจะเป็นอีกนะแล้วก็ในเรื่องราวของ ปวดศีรษะนะคะออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือปัญหาต่างๆที่มันไม่ได้ดั่งใจเล็กๆน้อยๆเราดูขัดหูขัดตาโดยเฉพาะเรื่องราวของอารมณ์ตัวเองเนี่ยอาจจะต้องปรับอาจจะต้องเขาเรียกว่ามีสติอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะหาเวลาดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้นนะคะสำหรับชาวพิจิกเนาะแล้วก็ การตัดสินใจนะคะการจะทำอะไรในเดือนนี้ก็ให้รอบคอบอย่าใจร้อนนะคะชาวพิจิกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนมิถุนายน 2567 นะคะไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงด้านใดอีกบ้างนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่คิงถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ชาริออตนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกการทำบุญเสริมดวงของคุณในเดือนนี้นะคะนอกจากที่จะต้องสวดมนต์นั่งสมาธินะคะศีลแปดภาวนาอะไรก็แล้วแต่เนาะตามสะดวกนะคะของคุณแล้วนะ การทำทานก็ดีนะคะทำทานทำสังฆทานสังฆทานยานะคะผ้าไตร นะคะ ถวายพระพุทธรูปนะคะไม่ว่าจะ ที่คุณสะดวกจะกี่นิ้วก็ได้นะ อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวและตัวคุณเองด้วยนะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับคนตาบอดนะคะได้เช่นเดียวกันเนาะก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ